นี่ไหมคะ
อย่าหันไปหันมาบ่อย
ใช่
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยอมอันนี้ดีมากเลยค่ะ
อ๋อจำได้
โอ้เห็นวิวแล้วครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเห็นวิวเต็มๆอ่าทุกท่านมองไปข้างหน้านะครับ
ขอดูขอดูก่อนดูที่ไหนพี่อะไรเนี่ย
ที่กรุงเทพอะค่ะขายยาจีนนะคะ
นี่คือเป็นส่วนหนึ่งของหุบเขา
มันช่วยเรา
พระจันทร์สีน้ำเงินนะครับ
ร่องจมูก
เดี๋ยวเราจะต้องไปต่อกระเช้านะครับ ระยะทางขึ้นมาก็ไกลมากนะครับ
กี่เมตรแล้วพี่ยะ
อ่าไม่ได้เช็คตรงนี้ครับพี่
ถ้าพี่แค่เดินเหนื่อยๆพี่ฝาปิดเลย
เหรอคะเอาฝาปิดด้วยเลยค่ะ ทำไมอะทำไม
สวยงามมากครับ
ฮะ
ข้างๆมองไปก็จะเป็นหิมะหมดเลย
โอ้ยตอนนี้กำลังลงกำลังลง
นี่ครับ
เดี๋ยวไปบ้างโอ้มี
โอ้ no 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 บ้านหิมะ no พี่เชิดโอ้พี่เชิดหมุนไม่ได้
หายใจลึกๆ
เขาจะอยู่ได้